เผยข้อมูล vivo V40 Pro บนเว็บไซต์ EE เครือข่ายฝั่ง UK อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ทาง vivo เพิ่งจะเปิดตัว V30 และ V30 Pro ในตลาดอินเดียไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ ล่าสุดรุ่นหลักรุ่นใหม่อย่าง vivo V40 Pro ก็เตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วครับ โดยได้ปรากฏบนเว็บไซต์ของเครือข่ายฝั่ง UK โดยทาง MySmartPrice ได้เผยว่า V40 Pro ได้โผล่บนเว็บไซต์ของ EE ที่เป็นเครือข่ายของ UK ซึ่งมีทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่นที่รองรับ NFC ด้วยครับ แต่สเปคต่างๆก็ยังไม่ได้มีเผยออกมาในตอนนี้นะครับ แต่ก็พอคาดเดาได้คือ vivo จะข้ามชื่อรุ่น V31 V33 และอื่นไปเลยครับ และก็รอเปิดตัว V40 Series ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ครับ